ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รอคอยอัปเดตมาเกือบสองอาทิตย์กันแล้วนะ ก็สาเหตุที่ผมไม่ลงคลิปก็เพราะว่าโทรศัพท์เมมเต็ม และผมสั่งคอมไปคอมก็เพิ่งมาส่ง คอมเพิ่งมาส่งเมื่อวาน วันนี้ผมก็เลยรีบอัดคลิปเลย ซึ่งเย็นนี้ผมอาจจะ stream ได้นะ ถ้าไม่ขี้เกียจ ผมจะ stream เสาร์อาทิตย์นะ ถ้าไม่ขี้เกียจ นั่นแหละ เราเกือบพลาดอัปเดตมาถึงสองอัปเดตด้วยกัน นั่นก็คืออัปเดตของ Deep ใน Google เดี๋ยวบูลลี่ภาษาอังกฤษผม นั่นแหละ ก็มันจะมองเห็นผี แล้วก็เพิ่มเลือดให้ตัวเอง และถ้าเราอยู่ใกล้ผีเราจะวิ่งเร็วขึ้น ใช่ แล้วก็มี Slasher ตัวใหม่อัปเดตมา ก็จะเป็น Freddy Krueger หรือเรียกว่า Nightmare ก็ได้ ก็มันจะเหมือน Freddy Krueger ทุกประการเลย คือมันจะดึงคนให้ไปอยู่ในฝัน จากนั้นก็ฆ่าในฝัน Epic แล้ววิธีการที่จะเอาตัวรอดจากมันก็คือแอบ ใช่ แอบในตู้ล็อกเกอร์หรือในกล่องก็ได้ นั่นแหละ ก็มีฮักกี้วักกี้มาด้วย รีบๆซื้อนะ ห้าร้อย point เอง นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าผีที่ผมพูดถึงน่ะ คืออะไร ครับ อ๋อ มีของมาใหม่ด้วย แพง <laughs> โคตรแพงเลย แล้วกิจกรรมฮาโลวีนเขาก็เอาออกไปแล้วนะ ใครมาทำไม่ทันก็ easy ไม่ใช่ละ ก็ไปไปดูผีกันเลย กดคำว่า ghosting สีตรงเนี้ย เออ ดูเมาส์ผมนะ เนี่ย ม่วงๆตรงเนี้ย นั่นสายกลางๆ เออ กดมาปุ๊บ มันจะวาร์ปมาตรงนี้ ตอนก่อนมันจะล็อกใช่ไหม ตอนนี้ทำไม่ล็อกละ ก็ทุกๆเวลหนึ่งร้อยก็จะปลดล็อกผีหนึ่งตัว นี่ ผมจะไม่รีวิวผีแล้วกัน เพราะผมเพิ่งมีแค่สองตัวเอง ทุกๆเวลหนึ่งร้อยจะเพิ่มมาหนึ่งตัว ผีนี่เขาล็อกไว้นะ ไม่ได้เป็นสุ่มผีทุกๆเวลหนึ่งร้อยนะ อันนี้จะเป็นผีตัวแรกเลย อ่ะ วิธีการที่จะเข้าไปเป็นผีก็กดเข้ามาในเครื่องนี้ได้เลย แต่เราจะต้องตายก่อนนะ โอ้ ไม่ได้ละ เวลามันตอนเรียบร้อย เป็นข้ามเลยกัน ก็อย่าเพิ่งเป็นผีแล้วกัน ถ้าคุณอยากคุยกับหุ่นนะ มัน มันไม่สำคัญหรอก มันไม่มีอะไรเลย หุ่นก็พูดแค่นี้แหละ นะฮะ เดี๋ยวรอแมปเริ่มเลยแล้วกัน โอเค กดไปที่โกด จากนั้นเราก็สามารถเป็นผีได้ มากดที่ไอ้เครื่องม่วงๆนี่นะ กดเลย นั่นแหละ แล้วเราก็สามารถเล่นเป็นผีได้ สามารถแอบได้ด้วย <laughs> เป็นไลท์เอาท์ เป็นผีนี่ทำไง มาแบบเดินดูแมปได้นะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันเก็บพวกลิกกี้ได้หรือเปล่า ว่า ว่าเดินทะลุได้เลย ก็เก่งดีนี่ มันสามารถแกล้งคนได้ด้วย แกล้ง slasher ก็ได้ โอ้โห ปึ้ง ไอ้ ไอ้คนนี้เขาจะไม่เห็นแล้วนะ หรือเปล่า เขาต้องมี Deep Night Vision ก่อน ไอ้ Deep Night Goggle ผีเกาะเบาะ แล้วก็สามารถเป็นผีเกาะเบาะได้ ก็อัปเดตนี้ก็มีเท่านี้แหละ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ตอนนี้ก็ไปละคามุย